งานมหัศจรรย์ของดี 4 ภาคครั้งที่ 19 มาครับ แฟนๆ มาเร็ว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปสัมผัสกับวัฒนธรรมของชุมชน 4 ภาค ชิมอาหารท้องถิ่น ช็อปสินค้าพื้นเมืองกันนะครับ สินค้าโอท็อปนวัตวิถีเอกลักษณ์แห่งวิถีชุมชนท่องเที่ยว มาที่นี่ที่เดียว เที่ยวได้ครบทั้ง 4 ภาคครับท่านผู้ชม สัมผัสวัฒนธรรม 4 ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบึงกาฬ ชุมชนริมน้ำจันทบูร ชุมชนปัตตานี และชุมชนลาวเวียงอุตรดิตถ์นั่นเองครับ มาเที่ยวที่เดียวรับรองได้ว่าครบทุกรสทุกชาติแน่นอนครับ เรียกได้ว่าเดินกันเพลินๆ มีทั้งเสื้อผ้าของใช้ของกิน ต้องบอกเลยว่าของกินอร่อยทุกภาคเลยครับ มีทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ใต้ แถมราคาก็ไม่แพงนะครับ เพราะช่วงนี้กำลังฮิตหลายๆร้านเนี่ย เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเกือบทุกร้านเลยครับ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยังจะมีการจัดแสงสีจุดถ่ายรูป เครื่องเล่น คอนเสิร์ตจากศิลปินดัง และการแสดงพื้นถิ่นให้ดูแบบฟรีๆเลยทีเดียว อย่างศิลปินดังนะครับ มีทุกค่ำคืนอาทิเช่น หนุ่มกะลา แด๊ก บิ๊กแอส ลำไยไหทองคำ พร จันทพร เจ้าของเพลง ปูหนีบอีปินี่แหละ และการแสดงพื้นถิ่นอาทิเช่น ลำตัดหวังเต๊ะแม่ศรีนวล หนังตะลุง โขนเด็ก หนังกลางแปลงสุดคลาสสิก พร้อมชมการแสดงทั้ง 4 ภาคเลยทีเดียว หรือจะชมหนังกลางแปลงแบบย้อนยุคแบบคลาสสิกนี่ก็มีนะฮะ และหนังตะลุงไอ้เท่ง ไอ้หนูนุ้ย โอ้โห มากมายเหลือเกินครับท่านผู้ชม ยังนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีจุด check in point มาที่นี่ที่เดียว 4 ภาค ถ่ายรูปเช็คอินพร้อมเปิดสาธารณะลุ้นรับกระเช้าโอท็อปเก๋ไก๋สไตล์ไทยนะฮะ เล่นเกมเที่ยวบ้านฉัน แจกของที่ระลึกจากชุมชนทุกวัน กิจกรรมประกวดวิดีโอคอนเทนต์ ชวนคุณมาตัดต่อวิดีโอนะฮะ ชวนเที่ยวงานให้น่าตามมาเที่ยวด้วยแบบสุดๆ คอนเซปต์เลยทีเดียว มาที่นี่ที่เดียวเที่ยวครบ 4 ภาค และยังมีเงินรางวัลอีกนะครับ สูงสุดเลย โอ้โห 40,000 เอ้ย หมื่น 10,000 ไม่ใช่ 40,000 เห็นเลข 1 เป็นเลข 4 ซะแล้ว 10,000 บาทครับ แม่ดูสิครับบรรยากาศ ดูจากภาพบรรยากาศแล้วนี่อยากจะไปมากเลย โดยเฉพาะของกินเนี่ย โอ้โห น่ากินหลายอย่างเลย มาเที่ยวกันได้นะครับท่านผู้ชม งานมหัศจรรย์ของดี 4 ภาคครั้งที่ 19 เยือนถิ่นชุมชนน่าเที่ยวตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 7 ธันวาคม ที่ตลาดนัดนัมเบอร์วัน เอ้ย ตลาดนัมเบอร์วัน รามคำแหง 2 บางนาตราด กิโลเมตรที่ 8 งานเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับ หาไม่ยากครับ บอกง่ายๆบอกพิกัดกันหน่อยกันแล้วกัน อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยรามคำแหง 2 บางนานี่เองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแฟนเพจ Facebook ตลาดนัมเบอร์วัน 2 และอีเวนต์ไทย นี่คือข่าวไทยไทยที่เรานำมาฝากกันวันนี้ครับ